สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัว มาแล้วครับ พี่น้องครับช่วงนี้ อาหารหยาบ หาง่ายมากเลยนะครับเพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝนนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็น หญ้าสดหญ้าใบเขียวต้นข้าวโพดอะไรต่างๆพวกนี้ หาง่ายนะครับแล้วก็ ราคาถูกด้วยนะครับสำหรับข้าวโพดนะครับ คลิปนี้ก็เหมือนกันครับผมวันนี้พูดจาภาษาวัวจะมา พาพี่น้องนะฮะแนะนำนะครับวิธีการทำข้าวโพดหมัก แบบง่ายๆนะครับใช้เองภายในคอกในฟาร์มนะครับ คลิปนี้เน้นใช้เองในคอกในฟาร์มนะครับเพราะว่า ขั้นตอนการทำเนี่ยก็คือแบบง่ายๆเลยนะครับ <coughs> ก่อนอื่นนะฮะเราก็ต้องมีแหล่งวัตถุดิบซะก่อนนะครับอย่างเช่น แปลงนี้ก็เหมือนกันนะครับพอดีอยู่ใกล้ๆบ้านใกล้ๆคอกใกล้ๆฟาร์มเนี่ยครับก็เลย ไป ขอซื้อต่อพี่แกมานะครับ4 ไร่นะครับผม ไปขอเหมาเข้ามาทั้งหมด4 ไร่เลยนะครับ ถัวๆแล้วไร่หนึ่งก็หลักร้อยครับไม่กี่ร้อยนะฮะหรือถ้าพี่น้อง ซื้อได้ถูกกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกได้นะครับว่า ตกต่อไร่ราคาเหมาแล้วมันเท่าไหร่นะครับก็แชร์กันไปครับ หลังจากนั้นก็เนี่ยฮะ มาทำการตัดนะครับ ด้วยการใช้แรงงานคนนี่แหละนะครับ ที่ตัดอยู่เนี่ยก็คือ ตัวของพูดจาภาษาวัวเองครับวันนี้ขอเป็นพรีเซนเตอร์1วันนะครับ เนี่ยฮะเห็นก้นสวยๆก้นงอนๆเนี่ยครับตัวจริงเสียงจริงนะครับ เนี่ยฮะวันนี้พา คนงานมาตัดข้าวโพดนะครับเพื่อที่จะไป ทำการ บดสับให้วัวนะครับกินสดได้ด้วยนะครับแล้วก็ กินหมักได้ด้วยนะครับ ต้นข้าวโพดสดเนี่ย รวมทั้งใบทั้งฝักทั้งฝักอ่อนอะไรพวกนี้นะครับโปรตีนเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ 7% ขึ้นไปนะครับแล้วแต่สายพันธุ์นะครับตรงนี้เป็นข้าวโพดหวานนะครับที่เขาปลูกแล้วหักฝักขายนั่นแหละครับนี่ฮะ สายพันธุ์นี่ผมไม่แน่ใจว่าสายพันธุ์อะไรนะครับ แต่ถัวเฉลี่ยของโปรตีนแล้วเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนั้นนะครับ ส่วนของ โปรตีนหลังจากที่หมักไปแล้วเนี่ยนะฮะแนะนำว่า 7 วันขึ้นไปนะครับถึงจะมีสารอาหารเพิ่มนะครับ ก็รอไว้ก่อนนะครับสัก7วันนะครับถึงสามารถเปิดถุงให้วัวของเรากินได้นะครับนี่ก็พาคนงานมานะครับทั้งตัดทั้งแบกวันนี้ใช้แรงงานคนนะครับวัวไม่เยอะครับผมวัว10กว่าตัวนะครับ จะไปลงทุนซื้ออุปกรณ์ซื้อเครื่องจักรราคาแพงๆผมก็มองว่าตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลานะครับที่จะต้องลงทุนเยอะขนาดนั้นก็ใช้แรงงานคนที่มีอยู่ใน คอกในฟาร์มนี่แหละพี่น้องนะครับหลังจากที่เราตัดขนขึ้นรถเสร็จนะฮะกลับมาที่คอกนะครับก็มาทำการบดสับนะครับ บดสับให้ละเอียดนะครับ เครื่องนี้ผมใช้เครื่อง8ใบมีดนะครับ อยู่ที่ 1.5 แรง โดยประมาณนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ8ใบมีดก็ราคาก็อยู่ประมาณสัก หมื่นต้นๆนะครับช่วงนี้ก็มีหลายบริษัทนะครับก็กำลังแข่งทำราคากันอยู่นะฮะตอนนี้ก็ มีทั้งถูกบ้างแพงบ้างพี่น้องก็ลองหาเอานะครับดูในโซเชียลก็ได้หรือแหล่งที่เขาขาย เครื่องพวกนี้ก็ได้นะครับเนี่ยฮะหลังจากที่บดสับแล้วก็กองไว้ตรงนี้แหละครับ ตัว ต้นข้าวโพดเนี่ยถ้าเกิดมันสดเกินไปเนี่ย หรือว่ามันเปียกน้ำฝนตกเนี่ยอย่าเพิ่งบรรจุถุงนะพี่น้องนะครับบดได้นะครับแต่ว่าเรา ผึ่งลมผึ่งแดดไว้ก่อนนะครับ หรือต้นสดต้นที่เปียกน้ำเนี่ยทิ้งไว้สักวัน2วันก่อนค่อยทำการบดก็ได้นะครับ ตรงนี้ที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของอากาศภายในถุงนะฮะ เราจะต้องทำการกด รีดทับนะฮะอากาศให้ออกได้มากที่สุดเลย นะครับสำคัญเลยตรงนี้เพราะอะไรเพราะถ้า อากาศมันเหลือค้างอยู่ใน ถุงเนี่ยนะครับมันจะทำให้ต้นข้าวโพดเนี่ยเน่านะฮะเกิดเชื้อรา นะครับเชื้อราก็มีทั้งราดำราขาวนะครับถ้าเป็นราขาวก็ไม่เท่าไหร่นะวัวขุนเนี่ยกินได้แต่ราดำเนี่ยแนะนำว่าอย่าให้กินนะครับอันตรายนะครับผม นะฮะส่วนแม่บล็อกแม่พันธุ์ ที่จะต้องเลี้ยงยาวๆเนี่ยแนะนำว่าไม่ให้กินเลยดีกว่านะครับเพราะจะมีผลระยะยาวนะครับ เนี่ยฮะก็ใช้แรงงานคนเหมือนเดิมครับช่วยกันกอกช่วยกันเก็บเสร็จแล้วก็มัด ปากถุงให้เรียบร้อยนะฮะกำลังกดอากาศไล่อากาศนะครับ นะฮะตักเข้าไป1พั่วก็ไล่2ที2พั่วก็ไล่อากาศออกทีหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้อากาศเนี่ยออกให้หมดเกือบหมดนะครับ 100% คงเอาออกไม่ได้นะครับก็ต้องมีเหลือค้างบ้างนะครับหลังจากนั้นก็ มัดปากถุงให้แน่นนะครับ แล้วก็จัดเรียง <coughs> ให้เรียบร้อยสวยงามเพื่อที่จะประหยัดพื้นที่นะครับผม เนี่ยแหละครับวิธีการทำข้าวโพดหมักแบบง่ายๆ ใช้เองภายในคอกภายในฟาร์ม ขั้นตอนมีไม่เยอะแหละครับ จุดประเด็นสำคัญคือจะต้องรีด นะฮะไล่ลมไล่อากาศออกให้หมดนะครับ ก่อนที่จะทำการมัดปากถุงเนี่ยนะครับ ทิ้งไว้สัก 7 วันนะครับ ถึงเริ่มเอาให้กินได้นะครับ ครับผมก็หวังว่าคลิปนี้นะฮะจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องชาววัวมือใหม่ทั้งหลายนะครับ ศึกษาไว้ดูไว้นะครับ สงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้เลยนะครับผมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพูดจาภาษาวัว ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ